ได้บนล่างอีก
โอ้น้อยสุดท้ายเข้าบนล่างเนาะ79กับ49 79กับ49บนล่างเข้าบนล่างน้อยหนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เข้าบนล่างน้อยหนึงแต่ว่าตัวระวังนี่มาเข้าหลายเนาะพ่อเนาะ
เข้าหลายตัว
เออ97 49อีก
เข้า 3 3อีก
03อีก
03อีก
ตัวระวังเข้าหลาย ตัวระวังเข้าหลาย ลาวพัฒนาพ่อเปียงได้ลาวพัฒนา
ตั้งปีเขาเฮ่เต็มๆแล้ว
โอ้หนูว่าอยู่ปาด0440ทั้งผลคือสิเฮเนาะว่า
ครับเขาได้ฮอด86พุ่นแล้ว68พุ่นแล้ว
โอ้บ่พ่อโอ้โอ้โอ้พ่อว่าระวัง8กับ6เนาะระวัง86เนาะมันออก68
นั่นล่ะเขาตัวเก่าอ่ะ
เออ เข้าตัวเก่าปาดคือชัดเจนแท้ได้ทั้งบนได้ทั้งล่างเนาะ
ครับเขาแค่เต็มเต็มเขาได้เต็ม
โอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมขามึงดูพ่อว่าระวังเด้อกันเด้อ86มันออก68 468ล่าง54แต่ว่าทั้งเมืองอุบลน่ะล่าง40เนาะพ่อเนาะโอ้04โอ้คักคักคักเอาลาวก่อนหรือเอาน้อยก่อนเฮามื้อนี้
เอางั้นก่อนก็ได้
โอ้คือแน่นอนแต่ว่าเอาลาวก็ได้ลาวก่อนก็ได้ลาวก่อนก็ได้ 11 ทค61วันจันทร์ ลาวพัฒนา โอ้เลขพ่อเขาดีไปช่วงนี้ลาวเขาปับปับปับแหงลางทั้งอันสปปลาวทั้งอุบลทั้งเนี่ยแหงเขาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเอาพ่อพร้อมแล้วว่ามาเลย
ครับผู้ให้คือเก่าล่ะ
จ้า
02 04 06
02 04 06
08 24 26
08 24 26
28 46 48
28 46 48
68 49 59
68 49 59
12 คู่
12 คู่พ่อ ชุดวิน
ชุดวิน 95230
95230 ระวังเก้ากับห้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวระวังนี่มาดีอยู่เว้ย <coughs> เน้นตัวใดพ่อจ๋า
เน้นให้ยักษ์สี่หาคู่ เน้น 02 08
02 08
24 26
24 26
28 46
28 46
ละตัวเน้นนะห้ามบ่ถือตัวเน้นก็สิอยู่ในนี่ละที่
เน้น6ชุดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนพ่อ จากตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพมนะคะ หลังจากที่เขา8668แล้วก็เขา4004ของทั้งสปป.ลาวเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้พ่อพมให้ต่อเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาประจำวันจันทร์ที่ 11 ธันวาคม 2566 ตัวเลขของพ่อมี 02 04 06 08 24 26 28 46 48 68 49 59พ่อให้เน้น 02 24 08 26 28 46 ชุดวิน95230 ระวัง 9 กับ 5 เอาท่านผู้ชมมักชอบกระจัดคัดกระพานนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพมเขาดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ช่วงนี้เขาดี เอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับ ขึ้นนี่ก็ เขาหลอกทั้งปีอะเขา 04เต็มเต็ม
04ติ
86เขาก็เตะอีก
แม่นบนล่างเลยตัวทั้งนั้นเนาะ
ครับเขาก็ว่าตัวกันอยู่แต่ว่าผมว่ามัน ว่าแล้วว่ามัน ลุบลุบโพ่ๆเนี่ย68นี่ว่าสนุก
อืม
เพราะว่ามากันไว้กันหน้าว่าสิมีผู้ซื้อสมบู ว่าตัวกันนะ
<laughs> ค่ะ
ตัวกันกับตัวเขาอีกพร้อมเนาะ
ค่ะ
มันเลขนี่อย่าไปคิดว่ามันสิออกตัวเขาบ่ได้เด้อบ่ได้อ่ะ
โดยเฉพาะลาวที่พ่อ
เล่านี่ออกได้เลยวันลูกตัวเขาว่าสนุก
<laughs>
โอ้อย่ามันบ่กันไว้เนาะนี่ว่าสนุก
แม่นอยู่
ว่าอยู่จะมีผู้ซื้อบ่เนาะตัวกันตัว บ่ได้ว่าเน้นนี่ว่าซั่นดอก
จ้า
เพราะว่าเขาก็เข้าใจอยู่ดอกว่าทางพี่ก็ได้ว่ากันก็บ่เกี่ยวว่าซั่นว่าแต่มันออกว่าเขาก็ซื้อ
เออแม่นอยู่พ่อ
เขาก็ถือเฉยแล้วเว้ย
ค่ะ
ทางคนก็จักสิซื้อบ่ซื้อก็บ่ฮู้หรอกว่าผู้ซื้อก็สิได้แท้ๆละ คันบ่ซื้อก็บ่ได้คือเขานั่นล่ะ อันล่ะมันเป็นจังซั่นทั่วลาวนี่ว่าเดาแน่ก็บ่ได้แล้วก็ถืออยู่ดอกว่า
ค่ะ
มันก็ดีอยู่คันมันเข้าให้อะ
ค่ะ
คันผมจังบ่ดีว่าน่ะ บัดนี้ก็พิจารณาเบิ่งคันมันหามันแน่นบ่ได้ก็สิอยู่ในนี้ล่ะ คันหามันออกคือที่ว่ามีจักตัวก็บ่จักดอกว่า
<laughs>
บ่จักดอกว่าเฮาว่ามันจะออกตัวใดเฮาก็บ่จักเฮาก็เฮ็ดเดาไปตามสูตรนั่นล่ะ
เฮ็ดไปตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
ครับกันเขาก็คือว่ามีโชคกันบ่เขาก็บ่มีโชคนั่นล่ะ
ค่ะ
เลขลาวนี่มันออกไปจังซี่ตัว คันได้ออกตัวใดก็ออกร่องอยู่หั่นล่ะ ว่านั่นหนีไปไสดอก
แม่นพ่อแม่น
คันมันบ่เป็นบ่เบิ่นนี่มีสิทธิ์หลายอยู่มันแต่คันมันเบิ่นนี่ มีสิทธิ์น้อย นี่แหละคันมันเบิ่นนี่มันเอ้าก็บ่เฮ็ดตัวเบิ่นไว้คันผู้ใดอยากได้ตัวเบิ่นก็ซื้อไว้เลยอยู่ในนี้ละ เดี๋ยวตัวใดเบิ่นก็ได้
ค่ะ
นี่ล่ะ วันจันทร์นี่ก็มันก็ เคยเบิ่นอยู่ดอกว่าเก้าเก้าจังซี่มันก็เคยเบิ่นหาหาจังซี่มันก็เคยเบิ่นอยู่ สำหรับวันจันทร์นี่มันเนาะ แต่ว่าเมื่อคืนนั้นบ่เข้าตัวอันระวังดอกว่าเมื่อคืนนี่มัน86มันก็เข้าระวัง เข้ากับ3เนาะ
จ้า
มันก็เลยบ่ไปออกกับมือออกมือบ่ออกนะว่าส่วนออกขึ้นแล้วส่วนหลายหลายตัวระวังเนี่ย หน่อยเติบดอกที่มันบ่ออกวันต่อมันมามันก็สิมาจังซั่นล่ะ มันก็เปลี่ยนไปออกเรื่องคือเขามันออกไปได้สู่แนวแล้วเล่านั่นน่ะ โอ้โหก็เฮ็ดอาจารย์ใดก็หัวทิ่มไปคือกันล่ะกันบ่ออก อาจารย์ใดก็ว่า 1,000% ก็บ่ออกคือเขาลามันก็หลุด 1,000% ก็หลุดล้าน 1,000% คือเขานั่นล่ะ นั่นล่ะผมว่า
คันมัน บ่ออกบ่ว่าแต่สิพันมันบ่พ่อ
ถ้าสิพันละล้านก็หลุดล้านละ
แน่
หลุดพันละวันเถาะผมว่า
<laughs>
ต่อกันต่อกันเลขนี่วันเถาะ
ค่ะ
แต่ว่าหลุดล้านที่ว่าเขาล้านก็ได้อยู่แต่มันก็หลุดล้านคือเขานั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ต้องไปท้าทายกับมันต้องเรียงเลขนี่วันเถาะ
เออ
พิจารณาเบิ่งว่าเป็นตาซื้อก็จังซื้อบ่เป็นกะซื้อก็ตัวเล็กๆน้อยๆไปก็ได้ดอกหามันออกก็ถือหน่อยก็โอ้เท่าซะกันหน้า
ค่ะพ่อ
เขาจะบ่อยากได้หลายนั่นน่ะน้อยๆก็เอา นั่นล่ะ มันก็เป็นจังซั่นล่ะก็มีเท่านั้นล่ะบ่มีหยังหลายดอก
จ้าพ่อ เอาก็ขอกราบขอบคุณพ่อหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยในตัวเลขของพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะเจอกันใหม่คลิปหน้าห้าน้อยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ